จ้ะหลังจากลงจากภูแล้วสั่งเนาะ
นั่นแหละครับ
ข้างทางเด้อกัน นี่ มาแล้วมันขากลับ นี่ อืมสามดอกงามเลยจ้ะ ออกบ่หลายเนาะ
โอ้ย
โอ้ยขึ้นบ่ได้แล้วเนี่ย
โอ้
อ้าว มีแหกแข่งงานทางขึ้นภูเนาะ
แม่นครับ
ปลารางเด้อจัง บ้านบ่เอาเนาะ
แม่น เป็นจะได้ละโงกพระลานสะฝน
สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดจ้ามื้อนี้สะฝนพาพี่พาน้องขึ้นภูทั้งบ้านสังหอมจ้ะก็ท้ารุ่นท้าชมกันว่าสิโศกสิมานสำใดจ้ะเพราะว่าเมื่อวานเก็บไข่อยู่เนาะจ้ะไปจ้าไปลุ้นชมกันเลยจ้า มีแขกแข่งงานทางขึ้นภูเนาะ
แม่นครับ
ปลารางเด้อจ้ะ บ้านบ่เอาเนาะ
แม่น เป็นจะได้ละโงกพระลานสะฝน คิดว่าสิออกบ่
ออกอยู่แล้วก็ก็สิห่างอยู่ ฝนตกมาอีกแล้วเมื่อวานนี่จ้ะ ผึ้งแดง น้ำนี้ยังเป็นไข่คือเก่าอยู่จ้ะ
พอแล้วเด้อครับผม จักจูมแล้วสะฝน
สอง พี่
ใช่
กำลังเตะ คุณไข่นี่
เป็นใหญ่ๆอยู่
ห่างกันเนาะนี่จ้ะ
<laughs> ฝนตกลงมาใส่เด้อครับผม
ช่วงคือสนุกนี่จ้ะ
อืม อืม
ใช่อยู่นี่จุ่ม
บ่มีแต่บานบ่บานเบิดเด้ <laughs> มา
นี่เด้อเดี๋ยวบานเบิดเนาะฝนถือเพิ่นเนาะ
แม่นครับใหญ่เร็วเด้อครับผม ละโงกสมบ่
แม่น
มีอีกบ่สักคน คือส่งไงคือส่งสิมี
นี่เด้อ
มีอีหลีบ่เบิ่งบังมือเลยนะ
โอเคมีอีกบ่
รอบนี้เกิดเลิกแฮงเนาะ
จ้ะ ขาเทียบเอาบ่ได้เลย เอ้ย เมื่อวานคือบ่เห็นแน่นี่
เป็นตางามเลยเนาะคันเห็นเมื่อวานนี้เนาะ
ดอกใหญ่แฮง
มาในบรรยากาศเป็นจังได๋สะฝนมื้อนี้
ขึ้นฟ้าขึ้นฝนแต่สาวเฮาจ้ะ
ก็ถาลุ้นถาเบิ่งนำกันเนาะว่าสิโชคหมานส่ำใดเนาะสะฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
หรือว่าสิให้เก็บเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งดนบ่เนาะครับเพราะว่าครึ้มมาแฮงแฮงเนาะ ครึ้มคักๆนี่ป่าก็สิปิดเด้อเนาะสะฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่ครับไฟฉายก็บ่ได้เอามาเด้อครับผมบรรยากาศ อ่ะตามลุ้นตามเบิ่งนำกันครับผม
ไข่หน่อยจ้ะ
ต้มตะไคร้น้อยๆบ่มัน ไข่ใหญ่ๆบ่มีนะบ่
เดี๋ยวกันนี่
แต่เห็นว่ามันเฮ็ดเพาะเด้อครับ
เฮ็ดได้เนาะ
อืม
เอาบ่
บ่บ่ มื้ออื่นยังเอาไหม อืมบ่ทันพอดอกงามๆอยู่เด้อครับผม ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับว่าสิเป็นจังได นี่ครับตอนนี้ก็บ่ทันแจ้งปานใดเนาะแสงแดดบ่ทันออกเลยเนาะสะฝนเนาะ นี่ครับสภาพบรรยากาศป่าเฮามาตามลุ้นตามเบิ่งนำกันครับผม
อืมสร้างอีกมัน
ดู โอ้ย
โอ้ยขึ้นบ่ได้แล้วเนี่ย
อู้ ค่อยๆเนี่ยนะ
ทางไหนล่ะ
อืม
อืม สุดยอดจ้ะ
ตามดุนตามเบิ่งนำกันเด้อครับว่าสิคักส่ำใดเนาะ กำลังพ้อครับผมย่างไกลเติบ
สุดผู้อีกฝั่งหนึ่งอะจ้ะ
แม่นครับผมโอ้ย
เห็ดผึ้งแดง
ดอกนี้คือเหลือหน่อย
ถือกินด้วย นี่เป็นไข่ดีเนาะ สีขาวจ้ะ ดอกยางกลับเนาะ เฮ็ดบ่มีจ้ะมันบ่ขึ้น ยางก็สุดผู้ บ่ไปแกง บานเบิดจ้ะ บานนี่ยางบ่ทั่วแล้ว คักนี่กันนะ ถือกินคักนี่จ้ะ อืมทำดอกงามเลยจ้ะ ออกบ่หลายเนาะ บ่สิหลายแห้งหางแห้งจ้ะมัน ถึงเลือดงามเลยจ้ะ เสียดายไปแกงสุดท้ายอยากนี่
ฝนก็ใกล้สิตกสิเล็งมาอีกแล้วครับ
แกงได้อยู่จ้ะ แกงจะหยอดให้เพิ่งเลือดแล้วจ้ะมื้อนี้ ขากลับจ้ะ ฝนตกพอดีแล้วจ้ะมื้อนี้ ตกแบบคัก ขาลงเนี่ย บ่ได้ดันกันจ้ะ อู้ยตมขาแห้งจ้ะ ค่ะเออขากลับบ้านเด้อจ้ะ ฝนตกลงมาเป็นสภาพนี้เลยจ้ะ ไปยากแฮง เวลากลับคนสะพายเห็ดต้องย่างเด้อจ้ะ แต่ว่าเห็ดมื้อนี้บ่ค่อยมีจ้ะ เออเหลือแค่ บ่ง่ายเด้อจ้ะหากไม้ อืม นี่ล่ะจ้ะเส้นทางเสือสิได้คลิป เก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง
นี่เด้อครับผมฝนตกมื้อนี้ เดินทางลำบากแน่ครับผม
จ้ะหลังจากลงจากภูแล้วสั่งเนาะ
นั่นแหละครับ
ข้างทางเด้อจ้ะ นี่ มาแล้วหวนขากลับ กำลังงามเลย ตัวนี้กำลังงะเด้อจะถือฝน เฮ้ยพออีกแล้วจ้ะนี่
สายเนี่ยขออภัยเด้อครับเพราะว่าฝนตกใส่
แม่นจ้ะ
ครับอีกดอกหนึ่ง
ปลาลางเนาะ
แม่นครับ
จ้าสะฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเฮ็ดจ้ะมื้อนี้ก็ฝนตกจนหอดค่ำแล้วนะสังเนาะ
แม่น
ตรงแต่บ่ายสองจ้ะเบิ่งยอดเฮ็ดนำกัน
เฮาเด้อครับผม
มื้อนี้ไปหลายผู้เด้อจ้ะ
แม่นครับ
ขึ้นสองตาดนะสัง
แม่นครับ
ผู้บกก็ไปปลาลางก็หาจ้ะได้ซ้ำนี้จ้ะ
ครับผม
เฮ็ดบ่ทันออกจ้ะอย่าฝ่าวมาเด้อบ้านไกลเนาะ
ครับตามบุญตามมือน้ำกันเด้อครับว่าเมื่อใดซาฝนกับสร้างกงสิโศกมาหรือว่าสิมีเฮ็ดหยังให้เก็บเนี่ยเนาะ
จ้ะ
แต่ละมื้อครับผม ก็มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับก่อนที่จากกันไปก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผมร่ำรวยเงินทองครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้สร้างกุ้งกับสาวฝนก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บรรยากาศป่าลางกับฝนตกคักคือกันจ้ะ ตกตั้งแต่เทิงคู่หอดป่าลางเลยจ้ะ ตั้งแต่บ่ายสองตอนนี้สี่โมงครึ่งกำลังซาจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังปล่อยๆอยู่เด้อจ้ะ บรรยากาศนี่เฮ็ดบ่เกิดดอกจ้ะนี่ เจอซ้ำพวกซับฝนเก็บนี่แหละจ้ะ โอ้ยอายน้ำ ผู้ได้มากก็ได้แต่พ่อแกงบางคนก็บ่ได้เลยจ้ะ สาวฝนก็เลยบ่อยากแนะนำเนาะจ้ะ มื้อนี้แบบลุยจะพากันขึ้นสองผู้ปลาล่างก็หา ต่างไปซ้อมเฮ็ดให้พี่น้องมันจ้ะบ่มีเด้อจ้ะ รอแดดรออุณหภูมิมันได้หมดจ้ะ บรรยากาศ สาวฝนก็สิซ้อมข่าวให้พี่น้ เรื่อยๆจ้ะติดตามไป ยังบ่ได้เสียค่าน้ำมันมาไกลจ้ะ ถ้าผู้อยู่บ้านไกลก็ขึ้นมาหาแกงนี่สะฝนว่าได้แกง โอ้โห